เริ่มแล้วค่ะ แปลงนี้ยี่สิบวัน ยี่สิบวัน ก็จะสวยงามมากเลยค่ะ ใบจะเขียว แปลงนี้ประมาณหนึ่งไร่ ไร่กว่า ปลูกก่อนเพื่อน สวยไหมคะ กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ สวยมากเลย เหมาะสำหรับปลูกให้วัวหน้าแล้งค่ะ อันนี้ปลูกหน้าแล้ง มันจะมองไป ตรงคันนามันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ไม่มีหญ้าเลย แต่ที่แปลงนาเราปลูกหญ้าก็จะเขียวชอุ่ม สวยงามมากเลยค่ะ ตัวนี้ โตไวนะคะ หญ้ากัมบ้า เหมาะสำหรับปลูกหน้าแล้ง เพราะว่าหน้าแล้งมันจะโตไวแล้วเราจะได้เกี่ยวให้วัวได้เร็วขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ลำต้นเขาจะให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ สวยมาก เป็นกลีบ อันนี้ยังไม่สูง ยี่สิบวันประมาณ เดือนกว่าๆเขาก็จะเริ่มตั้งท้องจะสูงกว่านี้ค่ะ แต่พอออกช่อเมล็ด ถ้าสวย ถ้าสวยมากๆก็จะประมาณ ประมาณ เมตรกว่า เมตรหนึ่ง เมตรกว่า ได้ค่ะ แต่ตัวนี้ ถ้าจะให้วัวก็ได้แล้วนะคะ ตัดให้ได้แล้วตอนนี้ แต่ว่าวัวจะกินแบบอร่อยมากเลย แป๊บเดียว ไม่ได้เคี้ยวกลืนเลยค่ะ ละลายในปากได้เลย เพราะว่า อ่อนนุ่มมากๆ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ แปลงนี้ ยี่สิบวัน ยี่สิบวันจะโต แปลงที่ให้ดูเมื่อกี้มันจะได้แค่แปลงหนึ่งห้าวัน แปลงหนึ่งสิบวัน อันนี้ยี่สิบ เพราะจะปลูกเป็นระยะ ทีละอาทิตย์ เป็นไงคะ สวยไหมคะ จะมืดหน่อยเพราะถ่ายตอน เย็นค่ะ อีกแปลงฝั่งโน้นเพิ่งลงค่ะ แต่ยังไม่ได้ ยังไม่ ยังไม่เห็นเมล็ดเกิดเลยค่ะ เพิ่งจะเกิดเล็กมอง ถ้ามองไม่ดีก็จะ ไม่เห็นเลยค่ะ ยังเป็นแปลงอยู่เลย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ แปลงที่ยังไม่งอก แต่ว่าลง หว่านเมล็ดไปแล้วค่ะ อันนี้ อันนี้หว่านนะคะ ไม่ได้หยอด บางที่เขาจะใช้ ใช้เครื่องรถไถหยอด อันนี้คือเราจะหว่านเลย นี่ค่ะ สวยมากเลย อันนี้คือท่อน้ำของเราค่ะ จะเปิดวาล์วส่งท่อ น้ำ เดี๋ยวจะไปดูแปลงที่ยังไม่ ยังไม่งอกค่ะ แต่ว่าหว่านเมล็ดแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ แปลงใกล้ๆกันค่ะ คือจะไม่ลงพร้อมกัน เราจะลงทีละแปลง อันนี้คือแปลงที่ลงก่อนเพื่อน สวยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เพิ่งจะลงได้ สองวัน สามวันค่ะ แต่ที่งอกคือ ต้นข้าวนะคะ ไม่ใช่หญ้านะคะ นี่ค่ะ จะทำเป็นแปลงเป็นแถว แนวแนวนี้ แล้วก็ ตัวนี้ลงก่อนเพื่อน ตัวนี้สวยมาก